สวัสดีจ้า ยายจันทร์ สีโกสุมมาแล้ว แล่นหนีฝนตะตีตะลาน อีพ่ออีแม่ โอ้ย บิดเอาว่าซั่น จ้ำ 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 ไคแหน่ ฮอดเฮือนยังค่อยลงแฮง บูมาหน่อยหนึ่ง มาฮอดเฮือนลม มันยังค่อยลง บิดว่าซั่น จ้ำไถใน ไถใน ไถใน <laughs> อีพ่ออีแม่เอ้ย ซั่นดอก ยึดตนสาดลูกเนี่ยซั่น เบิ่งบักนาวยาย ได้ฝน ได้น้ำ ได้อันนั้น ยายอันกวาดขี้นกอันที่มันเหี่ยลงจากหลังคา ที่มันมาอยู่หลังคาเฮือนยาย มันบ่ต้องนั่นหลาย โอ้ย ได้ขี้นกแล้วนี่ บ่ได้ เขียวว่าซั่น มันบ่ อย่างเขียวเลย เป็นหน่วย ดอก แตกดอกแตกหน่วย กินนำบ่ทันเด้แหละ มันหลาย แก้วมังกรก็กำลังพะลูพะลาออก <laughs> ออกคูวูพะเว เบิ่งผักอีเลิศ ผักอีเลิศยายสิขวมกำแพงแล้ว แก้วมังกรนี่ดอกกำลังตุ่มๆ อยู่ เห็นบ่ สองสามดอก มันเป็นเทื่อละหลายอยู่ แต่ว่ามันนั่น คือสิแม่นอีหยังอันกัดมัน อันเหลืออันบ่ไปซั่นแหล้วเนาะ <laughs> ส่ำนี้ล่ะแนวมาซอ แล่นหนีฝน <laughs> คนเก่งย้านฝน <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีจ้า